ดีพี่น้องมาแล้วลูกชายข่อยมาแล้ว ป๊าด คือรอผิดหูผิดตาแต่เอามานี่ไหม
ก็เอาพ่อไปขึ้นรถแห่
ปัดโทปัดเธอเอาเอา
โอ้มาไงเถอะ
ตกใจเบิด <laughs> เรียนจังโมง
นี่แหละพ่อ
เอาเล่นตีนี่
แมนเชียงเที่ยงหอดสี่โมงแรง
อืม เออ
ครับ
อย่าเรียนแห้งได้ข่อยอยากไร
พ่อยุทธพ่อยุทธสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเก็บตัว
ครับผมสวัสดีครับ
พระเอกเข็ม
โอ้ดีครับดีครับ
นี่เด้เพิ่นเป็นผู้จัดการอยู่นี่เด้
โอ้รถหน่วยสองไม่เงี้ยนะไม่จังม่วงครับ
เอาพ่อไปบอกรถแห่ให้พี่น้อง
ไม่สอง ข่อยสิเว้าเป็น
ไม่จังม่วงครับพ่อ
บอก
ให้ข่อยให้ข่อยเป็นผู้ฟังซะ <laughs> ให้ข่อยฟังเจ้าซะผู้จัดการ
เพิ่นเพิ่นเรียนจังม่วงครับนี่
ฮะเรียนเดี๋ยวนี้พะนะ
จังน้อยเนี่ยครับ
บ่เที่ยงบ่
โอ้มื้อนี้อันมาจอดเล่นรถแห่กับจอดเล่นอยู่นี่พี่น้องจังหน่อยเวทีเวทีสิตั้งหันหน้าไปใส่นี่พ่อ
เรียนได้ ตั้งไปทางนี้ครับ
พี่ครับนั่นนะพี่นั่น
เวทีตั้งอยู่นี่บ่
แมน
มีรถสิออกได้บ่บาด
มันขึ้นกับระเบียบ
ใส่ก็แล้วแล้วก็ออกนี่ตัวสิเป็นหยัง
ครับ
มันขึ้นระเบียบมันก้อนกับ
นี่ระเบียบ
ปฐม
ฮะ
เอาหวัดดีพี่น้องช่อง
รถ เอาไปยืนถนนเลย
คุณพ่อยุทธนำนะครับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนครับสาวหน่อยเป็นเพื่อนผมไปเตรียมตัวกันพ่อเห็นพ่อยืนอยู่เลยยัง
เออจอดถนน ได้ได้ครับ เดี๋ยวจะให้กำลังใจอยู่ที่นี่แหละให้คอยฟังเป็นผู้ฟังเจ้าซะ ผู้จัดการมาแล้วพี่น้องครับ
เลี้ยวอยากเลี้ยวงานยังเหรอครับ
ยังครับยังยังยัง
ไปต้มไก่เวทาดิดิ
เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปกินบ่หรอ นี่เงินผมอยู่นี่นี่
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ได้ห่อมาฝาก
เอออยู่หนาแม่น
เดี๋ยวใส่ถุงมาให้
ครับผมขอบคุณครับไปบ่ได้
มาเลี้ยง อืม
เออให้อยู่น้ำลูกน้ำเต้าน้ำนองน้ำนุงอยู่นี่ล่ะ
โอ้ ครับ
อืมเอา
เดี๋ยวผมห่อใส่มาให้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนผมก็เวียนอาเจ้าเอาผมมองไห้อยู่อนามัย
ครับที่ได้อยู่ที่ได้อยู่
ก็เมีย แต่ว่าอยู่บ้านน้องงูบ่ได้ไปผมไปกรุงเทพ
เออ
เอ็ดอยู่ราชบุรีอยู่เพชรบุรีไป
ครับผมเอา เดี๋ยวทีมงานกำลังสิร้องเสียงก่อน
ใน ในเลขน้ำมุงยิงอยู่เลยบ่ได้เลขดอกผมซื้อลอตเตอรี่ผมไปอันบอกเพิ่นไว้ไว้พอทีเงี้ยนะ
ครับ อืม ครับ เออหมานบ่วะเนี่ย
สี่สองหนึ่งอ่ะใบเดียวสองเด็ก
โอ้
ต้นไอ้บอลยูโรนะที่มันออกสี่สองหนึ่งสามตัวหลังเลขล่างก็สองหนึ่ง
ครับ อ
ใบเดียืวสองใบซื้อได้สองใบสองใบครับ
ม เอาดีใจน้ำ จังสั้นแล้วกัน
โอ้บ่บ่มีเงินเอง
มีแต่โศกเออมีแต่โศกแต่ลาบ
บ่มีเงินเองมันนี่บ่บอกโอ้ยลูกสาวซอยพ่อเด้อมีลอตเตอรี่ซ้ำนี่เอง
โอ
ให้พ่อถือ้เด้อ
แล้วก็บ่บ่มีเลขในใจตินี่
บ่ไปซื้อแล้วไปซื้อมา
ตอนนั้น เออซื้อซื้อ
ซื้อมาแล้วก็ขอ ขอนำลูกสาว
เออ
บ่เงินหมดเหลียวนะ
ก็บ่ได้ฝันบ่ได้หยัง
บ่บ่บ่ไปซื้อมา
มันมีใบนี่แหละขอซะต่อว่าติ
เมียนให้พ่อถือแล้วอ่ะ
โอ้เป็นหยังบุญ
ใบเดียวไปตรวจเบิ่งเลขกับไอ้สี่สองหนึ่งน่ะ
เออถึงทั้งสามตัว
เลข ท้ายสามสามตัวสี่สองหนึ่ง
ถึงทั้งสองตัวอีก
สองตัวสองหนึ่งมันได้เบิ้ล
ม
ครับ
ีได้ทั้งสามตัว
ครับ ซึ่งสองตัว
เออทั้งสองตัวได้สองเด้งใบเดียวนั่นแหละว่าติ
ได้เบิ้ลครับ ก็เลยบอกบอกลูกชายว่ากันผมได้ลักพันก็สิไม่ลูกลักร้อย
อืม
ลักหมื่นก็สิลักพัน
เห็นละพัน
ครับลักแสนก็สิลักหมื่นลักล้านนี่สิลักแสน
นั่น เออ
ได้อีหลีเลยผมเตรียมมาเลยมาไว้ให้เด้อ
มือแรงนี่มันบ่
มือเลี้ยงครับ
อุ้ยเป็นหยังบุญนำลูกสาว
ครับโอ้ยคนคนคนลุกเลย
เอานั่งว่าสิมาขึ้นรถแห่นี่ตัว
ครับ
นั่งว่าสิมาขึ้นรถแห่จักหน่อยนี่ล่ะ
เลยออกมันตัวมุกก็ลูกสาบเลยก็บอกกับลูกไม่บายก่อนเลยออกเนาะไว้ให้พ่อถึงซะ
ครับ
กลับให้หมดนะครับ
มันหลายเดือโทรศัพท์ผมหายนี่โทรศัพท์ผมหายหาเจอก็บ่เห็น
เออ
วันนี้เราเปิด
ครับ
มองเดียวๆนั่นแหละ
สอดแจ้งเด้อเออทีมงาน
เออ
บัดนี้
เพชรบ้านแพงเริ่มตั้งแต่เที่ยงจะไปหอดแจงเด้อวันนี้
เมียเมียน่ะเมียบ้านเพราะว่า ลูกสาวให้พ่อเห็นโทรศัพท์นี่ขี่ไปรอบ
รอบรางวัลห้าสิบบาทรอบเต้าคืนหนึ่งร้อยบาท
ที่สาม
เออ
สำหรับขาแดนเข้าไปได้เลยนะครับตาม
ว่องโคโลใช่ไหม โอ้
บ่มีผู้
หัว
มองมองนี่
ใดเอาเลยว่าติ
เขาบอกว่าฝากเอาเสื้อไปเด้อ
มองครับมองนี่ก็คือเขามาหาเหลี่ยวมันคือบ่เห็น
ไม่รู้ว่าของ
เออ
เออผมยังงงเลยว่าเออ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ผู้ใดบ่เชื่อก็ต้องมันเกิดเหตุการณ์หลายอย่างครับ
ขอเบอร์สิบเลยเบอร์
นั่น
กับกับแฟนผมกัน
เบอร์สิบคือเบอร์
หลายอย่าง ก็นี่
โดโซ
บารมีหลายพวกนี้
ไม่รู้คนละไอ้ของไหนมี
โอ้เว้า
บารมีหลาย
อยู่
ไว้เลยว่าติคันบ่มีเลขในใจบ่ได้ฝันบ่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงอิหยังมาแต่ไส
ครับ บ่บ่บ่ ครับ กลับไปซื้อแล้วขอเลย
เออ ขอใบนี้แล้วว่าติ
ว่าขอให้ลูกซอย
เงินบ่มีจักบาท
เงินเงินบ่มีแล้วนะสุดสุดเอง
ยี่สิบสองของเล่นท่าแบบเออท่าแบบเอาไปเลยช่าง
เงินไหล
สุดสุดสุด
เออ
ครับ
โด
ดีใจนำ
สุ
ครับคลิปผมก็อยู่เลย <laughs> คลิปแบบโอ้ซองดิ่งเนาะ
เออ
มีเด็กหน่อยวะเนา
เออ
มันโอ
ะ
ป๊าดถูกทั้งสามตัวถูกทั้งสองตัวว่าติ
กาสมันถึงเนี่ย ครับ สี่สองหนึ่งครับ
โอ้
มัน
งวดสี่
มีเด็ก
ยากอยู่เดะโอกาสคนเราสิถูกเนาะ
สองหนึ่งยากยากยากครับ ไอ้พนักงานอยู่ธนาคารออมสินหนึ่ง
เราจะได้พระเอกนะ
เออ
บ่เคยพอนั่นลักษณะมีเจ้า
เออ
ไอ้ของผู้ใด
ถือสองดิ่งแล้ว
เออ
ครับ
ยายหัวโดสุ
เขาบอกว่าบางคนบ่ฮู้ดอก
เออ
ไปเอาเงินในพวกไอ้
ให้ให้ให้ประกาศ
เอกชนจังซี่นะบางที
ครับเขาก็จ่ายแต่สอง
แล้ว
ก็ตัวเออเขาก็ตัวให้เลือกเอาจังซี่นี่ปกติคือมันได้เบิ่นครับนี่เป็นความหูใหม่เลยเด้
ตัว อืมเออ
ปลาร้านะครับยี่ห้อพาราไดซ์นะฮะ
แม่นแม้กระทั่งถูกรางวัลที่หนึ่ง มี
ใบเดียวถึก
ที่ไข
เลขหน้า
นะครับ
ครับ
ถูกเลขหน้า
ปกติสามสิบ
ได้เบิด
อีกถูกเลขหลังได้หมด
ห้าบาท
ได้เบิดครับบาง
ไอ้นี้เป็น
เออ
บางบางผู้มันบ่ฮู้เรื่องนะ
โรงงานปลาปลาหมึกนะครับโรงงานน้ำปลาปลาหมึกผลิตพาราไดซ์
ในหกในหกตัวสมมุติมันถูกหกตัวแล้ว
ครับ
มา
ไปตรวจเบิ่งหยัง เอ้าหกตัวนั่นสามตัวหน้า
ขายนะครับปลาร้าพารา
แม่นครับได้เบิดได้เบิด
มันไปถูกอีกว่าติ
มูลค่าขวดละสามสิบห้าบาท
ครับ ไอ้แต่ว่ามันขึ้นมาว่าถือรางวัลใดคือคือได้เลย
แต่ว่ามันก็ดีได้แหละครับ อยู่อยู่ใน
อ้าว ของเด็กเล่นโอ้โห
อยู่ในแอปที่เขาตรวจอะ มันก็มันก็บอกเขาว่า
จะลงพื้น
ครับครับแม่น
คุณถูกรางวัลที่
มีเด็กหน่อยไหมเนาะ
ครับครับครับ
มีบ่
เอ่อเลขหน้าเลขท้ายมันมันขึ้นมาหมดเลย
เดี๋ยวมันขึ้นเขียวๆครับแม่นครับมันขึ้นมาคือเฮาได้หมด
โอ้ มีมีมี
โอ้ นี่เป็นความเชื่อพี่น้องบ่แม่นว่าเชื่อเห็น
บักลากำลังพอดีเลย ของเด็กเล่นเรายังเหลือเยอะนะ
โอ้ละโอ้แต่แต่
เห็น
ครับ
ที่แรกละ
อีหลี
พี่น้องเอากลับให้หน่อย
ผมเบิ่งสาวหน่อยว่าแม่นที่รอบที่สิบละมั้ง
เออ จักรยานก็ขี่กลับ
โอ
สิบสิบเอ็ด
เครื่องซักผ้าเออ
้
แต่แต่เทื่อแรกเลยไปบานลำเพิ่นที่ว่าลานแตกนะ
ตู้เย็นพัดลมทีวี
ครับ
สมาร์ททีวีนี่
สงกรานต์เนาะสิบสามเมษาปีก่อนปีก่อนหรือปีก่อนๆนั่นแหละ
เออเอาไป โอ้ยตู้
ครับ
ผมก็ตามมามาตลอดเลย
เย็นเครื่องซักผ้าทำไมเยอะแยะอย่างนี้เออ
อ
ตอืนอยู่บ้านเนี่ยแต่ว่าช่วงวันนึงผมไม่ได้อยู่เลย
ม ครับ
รัตนะบ้านพื้เดี๋ยวเสียเบี้ยวมาผมก็บ่ได้อยู่
เออ อยู่บ้านผือ งานหลายๆมื้อ
ครับเดี๋ยวนี้บ่ได้อยู่มันขึ้นก็ไอ้ขึ้นก่อนว่าสิไปพูดที่ก็บ่ได้ไปครับมันก็เลยว่าสิมานี่
ครับ อ
มาให้ลูกอยู่นี่แล้วอยู่กับบ้านครับ
ืมเอาดีใจนำดีใจนำ
บ้าน
นางว่าสิมาช่วง
บ้านบ่เลยไปนี้นี่ประมาณครึ่งโลนี่
มื้อคืนเว้ากับลูกสาว มื้อคืนนี้ล่ะ สิอยู่จนแจ้งบ่ บ่ล่ะสิซ้อมยามบ้าน เพราะว่ามื้ออื่นล่ะมี มีสองงาน สองงานจั่งใด เอาล่ะก็สิไป ตั้งศาลมื้อนี้
มื้อเช้าเด้อไปจุดธูปอยู่
ช่วงเช้าแม่น
จุดธูป
บ่ายล่ะก็สิมาขึ้นรถแห่เพิ่นว่า
ครับครับโอ้เพิ่นมาขึ้นรถนี่
แม่นมาขึ้นรถแห่แล้วก็สิต่อวงใหญ่
ครับแล้วก็ลวกไอ้ต่อวงใหญ่ครับ มันขึ้นคนบ่หลายปานใดเด้มันหนาวอยู่
นี่ เอ้
ครับ
ขึ้นของระเบียบติ
ระเบียบแต่ว่ามือปฐมนี่คนหน่อย
ของเล่นมาอีกแล้วมีเล็กหน่อยวะเนาะยาย
นี่โอ้ย สาวน้อยสิมีบ่น้อนี่เนาะ
นี่บอ
มือปฐมน่ะคนพันกว่าคน
เราบอกคือสิเปลี่ยนเป็นปลาอะไรได้เราว่าอยู่
สาวน้อยมีให้แหน่เด
โบจะเปลี่ยน
มื้อคืนน่ะผมเนี่ยเนี่ยเบิ่งก็ดิ
้อ
สามพันสามพันสี่พันได้อยู่
ได้ของเด็กก็บอกไอ้บอมีเด็กหน่อยเปลี่ยนเป็น
เออ
ครับแต่ว่าคืนนี้น่าจะหลายกว่ามันมัน
ปลาที่เขาเนี่ยตามประพุงได้
ครับ
มันเริ่มฮ้อนขึ้นมานำผมก็ว่าเอออย่าไปนี่เด้ออุ้งอิงมานี่
ได้นะครับ มูลค่าต่ำกว่าไม่มีปัญหา
จากหนาวๆนี่เป็นอากาศดีไปเรื่อยเด้อผมว่าเด้ถ้าเพิ่นดีถ้าสะดวก
เออ มื้อคืน มื้อคืนเล่นอยู่โนนคูนคือกันครับ
ครับ
มื้อคืนอยู่โนนคูนก็ได้ยินแว่วๆว่าสอง สองสามมื้อเขาเจ้าเล่นมาก่อนบ่มีคนมื้อนี้
ครับ
คนประมาณสองสามร้อยตายสาวน้อยสิมีคนว่าปรากฏว่าสองทุ่มกว่าสามทุ่มพาลูกสาวมายืนเล่นอยู่ทั้งหัน
มันมันเหลือแต่ผม ครับ
คนบ่ทันมีเลย
อืม
มียำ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 มีแต่ผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่ากับหลานหน่อย
ครับ
มาเอาตายมีคนคนบ่ทันบัดเด็กมาสามสี่ทุ่มมาวัยรุ่นจักมาแต่ไส
จักมาใส่
เต็มสังกะสีกับมื้อคืนนี้ก็ได้
แต่ตัวนี้กว้างเฮียงโอ้เราเต็มเนี่ยมือหนึ่งกับบ่เต็มนะคนมือ
คุณ
แม่นครับ
กว้างเฮียงครับ
ลุง
นั่นอยู่
คุณลุงไปยกโรงงานพลาสติกมาเลยครับ
ฝากไว้พี่น้องทั้งหนึ่งมื้อนี้สุดท้ายท้ายสุดได้มื้อนี้เนาะ
มือที่ถ่ายครับ
เป็นงานอิหยังเกาะ
โอ้
เป็นงานหา
คนสวยคนสวย
หาทุนทางศาลาเพิ่นศาลาวัดเพิ่นอยู่
เราอยู่บ้านไหน
อืม
ทางวุ่น
เป็นผ้าป่าน้ำติ
ครับครับเมียน
ผ้าป่าจากลูกหลานไปเฮ็ดงาน
งานกุศลครับ
อ๋อรัตนบุรีรัตนบุรีเมื่อวานเรามาสอยเราได้ของไปหลาย
การกุศลทั้งพุ่น เนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับดีใจน้ำ
ครับผม
หลาย
ดีใจน้ำขอให้ถูกรางวัลใหญ่ขึ้นกว่าเดิมบัดที่นี่
ครับครับครับ ครับครับ
เออพุ่นละฮอดรางให้ได้รางวัลที่หนึ่งได้ไหมเนาะ
ห่วย ในนี้เอามาเรื่อยๆแล้ว
บ่เออ กีฬาก็สิได้หลายแสนอยู่เด้เนาะ
ครับห่วยเอารถเฮียเอา
รถวงไงพร้อมแล้วนี่
วงใหญ่ให้ลาพร้อมเป็นแสนเป็นล้านให้ได้หมดให้มันถึงหลายตัวนะ
อืมให้ได้หมดเลยแมน
สิบสองล้านนี่ผมกาให้เลยล้านหนึ่ง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นาน
ลูกสาวนี่
เออ
ครับ
รอคิวล้วง
เอาเดี๋ยวเบิ่ง รถแห่ทางพี่ตะกอนขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณครับแล้วเจอกัน
เนี่ยของเราทุกทุกท่านทุกทุกคน นะครับสวัสดีนะครับผู้นำหมู่บ้านนะครับ คณะกรรมการทุกทุกท่านทุกทุกคนครับมื้อนี้นะครับสาวน้อยเพชรบันแพงนะครับทั้งวงแห่และก็รถแห่นะครับวันนี้นะครับมาร่วมนะครับสิบสองฉลองงานกับพี่กับน้องนะครับ
ครับผม มาแล้วมาแล้วครับ
สี่ชั่วโมงเต็มมื้อนี้นะครับเอาช่วงที่แรกนะครับขออนุญาตเสียงลองเศร้านะครับทดสอบระบบเสียงนะครับจากนางเอกสาวของเฮา กีฬาน้อย
นางเอกน้อยผู้ที่น่ารักที่สุด
หน่วยสองพี่น้องครับ
มีแต่แนวหน่อยๆ ช่วงนี้พ่อแม่นองค์หญิงครับเอาอูอังไปก่อน ลงไปยืนพุ่น
เด็กตาดำดำปอดวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุด
บรรยากาศรอบๆครับพี่น้องครับบัตรราคาห้าสิบบาทกลางวันนะครับกับรถแห่แห่หน่วยสองนะครับหน่วยสองลำแผนเต้ยเสดิร์ดเอาคลิปนี้ไปสมิสกอนพี่น้องพบกันไว้คลิปหน้าครับปล่อยโดนมาได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์มาสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง